สัมภาษณ์อู้ดาราสาวเวอร์
โอเค
ได้ไหมคะ ชิวๆได้เลยพี่ อยากทำอะไรเราทำได้หมดเลยจริง
จริงนะจริงหรือเปล่าอยากทำอะไรทำได้หมดเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคน
ได้ทุกอย่าง
เดี๋ยวพี่ไทยนอนขึ้นมาทำไงเนี่ย
ยกเว้นยืมเงินหนูแค่นั้นเลยเอาพี่ได้นอนได้หนู
อ๋อโอเค นอน
ไม่นอนไม่นอน
เอาผ้าห่มให้เลย
นอน
ไม่นอน
มาทุกคนตอนนี้ขอสี่ล้านหัวใจ
ว้าวนี่คนดูเท่าไหร่คะเนี่ย
สามหมื่นสามแล้วค่ะ
ว้ายสวัสดีค่ะสามหมื่นสามพันคนสามหมื่นสี่แล้วเหรอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้วันนี้เห็นเราสองคนแต่งชุดมูลนิธินะครับไม่มีอะไรนะครับ
อยากแต่งด้วยอ่ะ
อยากแต่งด้วยใช่ไหมอันนี้รหัสเท่าไหร่ว่างอยู่รหัสเท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยว นะ
เอารหัส
ให้เขาสมัครได้นะ
แปดแปดเลยอันนี้เจ็ดเจ็ดนี่แปดแปดเลย
นี่เจ็ดเจ็ดเอาไหมแปดแปดเจนนี่
แปด
ร่วม
เอาไหม
แปดนี่
กตัญญูเหรอ
ร่วมกตัญญูนี่เป็น
เลขเฮงนะแปดแปดเนี่ย
เฮ้ย
ของพี่อยู่ฝ่ายประชาสัมพันธ์
แล้วได้ใส่ชุดนี้เหรอ
อ่ะได้สิถ้าเกิดว่าเรามีแบบว่าสมัคร
หนูก็เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ได้เหรอ
ได้
ได้
คุณสมบัติต้องยังไงบ้างคะ
จริงๆฝ่ายประชาสัมพันธ์เนี่ยนะของพี่ส่วนใหญ่ก็คือจะประชาสัมพันธ์พวกงานมูลนิธิเวลาที่เราแบบไปลงพื้นที่ทำกิจกรรมอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้ทุกคนรู้ว่ามูลนิธิเรามีกิจกรรมอะไรบ้าง
อืม
เออ
ที่แบบออกไปช่วยเหลือคนนู้นคนนี้
เฮ
ใช่
อืม
ช่วยตลอด
้ย
สนใจไหมแล้ว
เลย
สนใจ
ว่างปุ๊บก็คือไปลงพื้นที่กัน
ใช่ช่วงนี้หนูว่างมากเลย
เฮ้ยเอาจริงเอาจริงๆว่างจริงเหรอ
น้ำท่วมน้ำท่วมเราไปลุยได้หมด
จริงเหรอ
จริงๆ
ไปลงพื้นที่ไปทำ
ภาคทงภาคใต้เราไปหมดนะ
ใช่ค่ะ
เอ
ไม่ใช่ไปภาคอื่นนะภาคใต้เราก็ไปจ้ะ
้ย เอ้ยคนใต้ไหมนี่
ให้
ไม่ใช่ดีอ่ะ
เออไม่ใช่ดีอ่ะ ไม่รู้อะไร
ไต่ทุ่นนี่ไต่ทุ่น
เออ